เราก็เอานี่มาสวมเข้าไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับง่ายไหม รัดแน่นๆนะครับ นะครับนี่ตรงนี้ ครับเดี๋ยวเราไปชำลงถุงกันเลยครับ ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับนายรองคนรักเกษตรนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ มาทำการ ทาบกิ่งมะม่วงแบบรากเปลือยนะครับเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันเลยครับอุปกรณ์ที่หนึ่งก็ถืออยู่นี่ครับ คือต้นตอนะครับอันนี้ของผมเป็นต้น ตอจาก การเพาะเมล็ดของ มะม่วงโชคอนันต์นะครับใช้มะม่วงโชคอนันต์มะม่วงแก้วแล้วก็มะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ3ตัวนี้ครับจะทำง่ายนะครับโดยเฉพาะโชคอนันต์นี่ครับง่ายสุดแล้วก็หาง่ายนะครับ อันนี้เราเพาะไว้ประมาณ1 ปีขึ้นไปนะครับ1 ปีถึง2 ปีจะดีนะครับ นี่ประมาณอันนี้ของผม2 ปีนะครับ ถอนมาอย่างนี้นะครับหรือว่าเราจะเจอพันธุ์ต้นที่ไหนนะครับเราก็ถอนมา เท่านิ้วชี้ผม ประมาณนี้ มันอุปกรณ์ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นขุยมะพร้าวนะครับที่ผมกรอกใส่ถุงแล้วอันถุงเนี่ยผมจะใช้ถุงอยู่ประมาณ4x7นะครับ เนี่ย ผมใช้ถุง4x7เพราะว่าต้นไม่ใหญ่มาก ไม่ใครจะใช้ใหญ่นิดกว่านี้นิดนึงก็ได้นะครับ แล้วก็ขุยมะพร้าวนี่แช่น้ำไว้ ประมาณ 2-3 คืนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับเพื่อล้างสารแทนนินนะครับ <coughs> หรือใครจะใช้เลยทันทีก็ได้นะครับก็ผมก็เห็นเขาใช้อยู่ก็ยังออกรากอยู่นะครับ แล้วก็ มี เทปพัน อันนี้ครับเทปพันกิ่งไม้นะครับ แล้วก็มีเชือกฟางนะครับสำหรับมัดนะครับ แล้วก็มีมีดนะครับอันนี้มีดสำหรับใบคว้านแผลนะครับ เดี๋ยวไป ดูกิ่งกันเลยนะครับกิ่งที่เราจะทาบกันเลยนะครับ นี่ครับอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งคือกรรไกรตัดกิ่งนะครับ ลืมบอกไปเดี๋ยวเรามาเตรียมต้นตอกันก่อนนะครับ ต้นตอก็นำไปล้างรากนะครับ เดี๋ยวตัดอันนี้ออกหน่อยนึงเพื่อ ง่ายต่อการ ใช้งานนะครับ ตัดต้นออกไปเลยนะครับ ก็ล้างรากก่อนนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราทำเยอะเราก็จะมาแต่งรากไว้นะครับ ตัดราก แล้วก็แช่ใน น้ำในถังไว้นะครับ ถ้ามันเยอะนะครับ ถ้าหลายทำหลายต้นหลายกิ่งนะครับ เพื่อต้นตอจะไม่เหี่ยวนะครับ แล้วก็มาตัดรากออกให้หมดเลยนะครับ จะใช้มีดก็ได้กรรไกรก็ได้นะครับ แล้วก็ตัดรากนะครับ ออกประมาณนี้นะครับ ประมาณสัก นิ้วหนึ่ง ประมาณสักฝ่ามือก็ได้นะครับ นับจากโคนมานะครับ ให้มันลงถุงง่ายๆนะครับ เอาเข้าใจง่ายๆเลย ตัดออกไปเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวรากเขาจะเกิดใหม่ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับ ต้นตอนะครับ ถ้าให้มันงออย่างนี้นะครับ งอประมาณนี้จะดีนะครับ นี่นะครับ ถ้าให้เขางออย่างเงี้ยจะดีนะครับ ถ้าไม่งอเลยก็ไม่ดีนะครับ จะทำยาก ถ้างอเยอะเกินไปก็ไม่ดีอีกนะครับ นี่นะครับ มันจะตัดใกล้เคียงพอดีกับถุงนะครับ เลือกกิ่งทาบนะครับ จะเลือกกิ่งกระโดงจะดีที่สุดนะครับ มันจะทาบง่ายครับ วันนี้ผมจะลองมาทาบกิ่ง แนวนอนดูนะครับเนี่ยอันนี้ผมทาบไปแล้ว มันจะเอียงหน่อยนึงนี่กิ่งนี้ได้ คือทาบยังไง ที่เขาเอากิ่งกระโดงมันจะทำง่ายก็ ไอ้น้ำมันจะไม่ไหลลงใส่แผลนะครับเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทาบกิ่งแนวนอนนะครับ แนวนอน แต่ว่าผมจะใช้เชือกมัดขึ้นเพื่อให้มันตั้งตรงคล้ายๆกิ่งกระโดงนะครับ มันจะทำง่ายนะครับ ครับ ถ้ากิ่งที่เป็นแนว นอนนะครับ ผมก็มัดเชือกขึ้นไปให้มัน เป็นลักษณะ ตั้งตรงนะครับ เพื่อจะง่ายต่อการ ทาบกิ่งแล้วก็ให้ น้ำมันไม่ไหลโดนแผลนะครับอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ หรือถ้าใครมีกิ่งกระโดงก็ใช้กิ่งกระโดงเลยจะดีที่สุดนะครับ อย่างเงี้ย ไม่รู้ เมื่อเรา เตรียม กิ่งพันธุ์แล้วนะครับเราก็เอากิ่งต้นตอมาทาบนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เอาฝั่งนี้ออกนะครับง่าย นี่มาทาบดู เราจะตัดประมาณนี้นะครับ ประมาณสัก ถึงเนี่ย สองฝ่ามือนะครับ ประมาณสองฝ่ามือ นับจากฝั่งมาจากโคนนะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตัดเลยครับ ก็ทำการ ทาบดูนะครับ นี่ก็จะตัดสั้นกว่านี้ก็ได้ครับ ตัดลงมือก็ได้นะครับ แล้วก็ เราจะมาทำแผลตรงนี้นะครับ ตัดอีกหน่อยนึง อันนี้สำหรับต้นตอนะครับ เราก็จะมาปาดฝั่งนี้นะครับ ให้เป็นปากฉลามนะครับ ให้เป็นแผลนะครับ พยายามเฉือนในครั้งเดียวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ให้แผลเรียบนะครับ นี่ครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นปะ นี้ เราก็เลือกเอานะครับว่าเราจะเอา สูงเท่าไหร่ครับแล้วเราก็ปาดเลยนะครับ ประมาณนี้ ปาดให้มันเป็นแผลนะครับไม่ต้องลึกมากให้ได้เปลือกติดกับ ไม้นิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอา ต้นตอมาทาบดูนะครับ ไม่ให้มันมีรูนะครับ มันไม่ได้ก็แต่งหน่อยนึงครับ ถ้าต้นตอกับกิ่งพันธุ์ไม่เท่ากันนะครับให้เอาชิ้นเปลือกด้านใดด้านหนึ่งครับ อันนี้ยังมีรูอยู่ ครับพอเราเหลาแล้วก็แต่งแผลแล้วก็มาทาบดูนะครับ ถ้าส่องดูฝั่งนี้ กดดูนะครับส่องดู ถ้าเราส่องดูแล้วก็ไม่มีช่องแล้วครับ แนบกันสนิทแล้วก็สามารถพันได้เลยนะครับ ช่วงแรกก็จะพันแบบว่าพันให้มันแน่นไว้ก่อนนะครับ เราก็เริ่มพันขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะครับ เพื่อล็อกไว้นะครับ ตอนแรกเราพันเพื่อล็อกตรงนี้ไว้ก่อน นะครับพันขึ้นไปข้างบน นิดนึง แล้วก็พันลงมาข้างล่างนะครับ ทำให้เลยแผลลงมานะครับ แล้วถ้าเรากลัวไม่แน่นแล้วครับเราก็ทำการเอาเชือกฟางมามัดอีกทีนะครับ มัดตรงที่ ปากข้างบน ตรงแผลข้างบนนะครับ ตรงสุดแผลข้างบนหมดเลย ระหว่างกิ่งพันธุ์ดีกับ ต้นตอของกิ่งพันธุ์ดีนะครับ ก็มัด จะมัดแค่2จุดนะครับ วิธีใส่ตุ้มตอนนะครับ แล้วก็ผมก็จะเอาไม้แหลมๆหรือว่าเหล็กก็ได้ครับมาเสียบลงทำให้มันเป็นรูนะครับ เสียบตรง ขุยมะพร้าวนะครับตรงกลางครับ ตรงนี้ที่ผมไม่ใส่ตุ้มไปก่อนแล้วค่อยมาทาบมันก็เพราะว่ามันจะตรงนี้มันจะมัดยากครับมันจะจับยากถ้าทำคนเดียวนะครับ ถ้าเราทำตรงนี้ก่อนแล้วก็ปล่อยให้รากลอยเลยมันจะทำง่ายนะ เราก็เอานี่มาสวมเข้าไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับง่ายไหม ถ้ามันไม่เต็ม ดูนะครับ ถ้าเรากดลงกดให้มันแน่นหน่อย ถ้ามันไม่เต็มเราก็เอาขุยมะพร้าวมาเติมนะครับ เอามาเติมขุยมะพร้าวทีหลังได้มันจะง่ายกว่า เติมขุยมะพร้าวไปหน่อยนึงครับ เรียบร้อยแล้วแค่นี้ แล้วเราก็ทำการ มัด นี่เราไม่ต้องรดน้ำอีกเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมัด ตุ้มตอนครับตุ้มตอนใส่กิ่งพันธุ์ ไอ้ต้นกิ่งพันธุ์ดีนะครับ นี่เลยครับ หรือว่าจะมัดตรงนี้เข้าเลยก็ได้แต่ว่าตรงนี้ผมสะดวกมาตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการคว้าน ตรงใต้ ตุ้มตอนลงมานะครับ เพื่อตัดลำเลียงนะครับ ลงมาหน่อยหนึ่งครับ ถ้าทำ กิ่งกระโดงจริงๆมันจะทำง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็รออีก45วันนะครับมาดูนะครับรากก็จะเกิด ก็ประมาณเกือบ2 เดือนนะครับก็จะตัดได้นะครับ ครับนี่พามาดู ต้นที่เราทำการทาบไว้ตอนนี้อายุ ได้1 เดือนกับอีก10 วันนะครับหรือ40 วันนะครับเนี่ยเห็นรากไหมครับ รากก็จะดำๆแล้วครับ อีกประมาณ5 วันนะครับเราก็จะมาตัดนะครับไปลงนะครับ หรือถ้าใครไม่ตัดในอายุ45วันก็ตัด47วันนะครับ บางกิ่งก็จะออกไม่เท่ากันนะครับบางกิ่งก็ออกช้าออกเร็วนะครับ มาดู กิ่ง นี้นะครับอันนี้อายุ เกิน45วันไปแล้วนะครับผมยังไม่ได้ตัดนี่ การออกรากก็จะขึ้นอยู่กับ กิ่งพันธุ์นะครับว่าความสมบูรณ์ของกิ่งพันธุ์แล้วก็ความสมบูรณ์ของต้นตอนะครับ ทีนี้ครับเนี่ย วิธีนี้จะเป็นวิธีขยายพันธุ์ที่ง่ายนะครับสำหรับมะม่วงครับ เดี๋ยวมาเอาลงถุงดำกันเลยครับมาดูรากกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดอันนี้ไปลงชำในถุงนะครับ วิธีตัดนะครับก็ หลายคน ที่เขาแนะนำเขาก็จะ ส่วนมากเขาไม่ได้แนะนำนะครับนี่ ส่วนมากจะตัดตรงนี้นะครับ เนี่ยให้มันเหนือดินขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ได้นะครับไม่เป็นไรแต่ผมจะตัดอยู่ช่วงนี้นะครับเนี่ย เพราะว่า ตรงที่ผมคว้านไว้มันอยู่ตรงนี้พอดี ผมจะตัดอยู่ช่วงนี้นะครับ เวลาฝังผมก็จะฝังทั้งกิ่งตรงนี้ลงไปในดินเลยนะครับ นี่นะครับผมก็ตัดมาแล้วนะครับ เนี่ย ดูนะครับช่วงที่ผมตัดมันจะอยู่ตรงอันนี้พอดีนะครับ ตรงที่ผมคว้านกิ่งทิ้งไว้นะครับ แล้วก็เราจะมาตัดแต่งนะครับไอ้กิ่งเนี้ยสองกิ่งเนี้ยผมจะตัดออกนะครับ นี่นะครับ เพื่อง่ายต่อการชำลงถุงนะครับ แล้วก็ อีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าใครจะตัดกิ่งตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัดช่วงนี้นะครับ ส่วนมากเขาจะตัดช่วงนี้กัน แต่ผมจะ เอาตรงนี้ลงดินไปด้วยเลยนะครับ เพราะว่าจะเพิ่ม จุดออกรากนะครับ ที่กิ่งนี้ด้วยนะครับ ทั้งออกรากทั้งกิ่งพันธุ์ดีแล้วก็ต้นตอด้วยนะครับ ครับ เราก็มาจะมาชำลงถุงนะครับ อันนี้ผมจะใช้ถุง5x10นะครับ หรือใคร มีไซส์ที่เล็กกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ แต่นี้ผมใช้5x10น่าจะพอดีนะครับ แล้วก็ ดินนะครับในการนำมาชำผมก็ผสมไว้แล้วนะครับ จะมีแกบขาวเก่า1ส่วนนะครับ แล้วก็ แกบดำ1ส่วนนะครับ แล้วก็ ดินนะครับ ดินครึ่งส่วนนะครับ หรือว่าใช้สูตรที่ออกรากง่ายก็จะ เหมือน ร้านต้นไม้ทั่วไปใช้เขาก็จะใช้ ขุยมะพร้าว1ส่วนนะครับ แล้วก็แกบดำ1ส่วนนะครับ แต่นี่ผมจะใช้ดินไปด้วยนะครับ เพื่อให้มัน เขาปรับสภาพในตัวเลยนะครับ นี่ครับผมก็จะใส่ดินลงไปตรงก้นถุงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ลองเอา กิ่งพันธุ์นะครับ ไปวางดูนะครับ ให้ตรง ปากถุงไอ้ตุ้มตอนเนี่ย หรือตุ้มรากมันเนี่ย อยู่ต่ำกว่าปากถุงลงไปนิดนึงนะครับ ครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับเรามาตัดพลาสติกออกกันนะครับ ครับ ก่อนที่เราจะนำ กิ่งทาบนะครับ มาลงชำนะครับ เราควรนำไปแช่น้ำนะครับ เพราะว่า ขุยมะพร้าวที่เราทำการตอนไว้เนี่ย มันจะแห้งนะครับ เราก็นำไปแช่น้ำไว้ก่อน ประมาณ10นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วแต่ ว่ามันจะ ความชื้นมันจะเข้าเร็วเข้าช้านะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปแช่น้ำดูครับ น้ำ ก็กำลังซึมเข้านะครับ เพราะว่า ตุ้มราก ตุ้มตอของเรานะมันแห้งครับ มันอยู่นานนะครับ น้ำมันซึมเข้า นี่หลังจากที่แช่น้ำมาแล้วครับครึ่งชั่วโมงครับ ก็เอาถุง ตัดถุงออกแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูรากกันครับเนี่ย รากก็เป็นสี ดำแดงนะครับเนี่ย พร้อมที่ เราจะนำไปชำหรือไปปลูกนะครับ รากแน่นๆนะครับ นะครับนี่ตรงนี้ ครับเดี๋ยวเราไปชำลงถุงกันเลยครับ เดี๋ยวมาลงถุงกันเลยครับ อันนี้ผมจะเอาดินรองไปแล้วหน่อยนึงครับ แล้วก็กิ่งพันธุ์ลงไปนะครับ ให้อยู่ช่วงกลางนะครับ ช่วงกลางถุงครับ ก็ตัก ดินลงไปเลยครับง่ายๆนะครับ ถ้าใครไม่มีดินก็ซื้อดินทั่วไปนะครับ แต่ที่ออกรากเร็วที่สุดนะครับเร่งรากเร็วที่สุดก็จะเป็น ขุยมะพร้าว1ส่วนกับแกลบดำ1ส่วนนะครับ แต่ผมจะ ยังไม่ใช้ตัวนั้นนะครับเพราะว่า ผมจะเอาดินใส่ไปให้มันปรับสภาพได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ไม้นะครับแล้วเราก็จะใส่ไม้ นี่นะครับ ไม้ค้ำนะครับ อันนี้จะใส่ก่อนหรือใส่ทีหลังก็ได้แต่ผมชอบใส่ทีหลังเพราะว่าผม ให้ดินมันแน่นก่อนนะครับ เวลาแทงนะครับอย่าให้โดนตุ้มตอนนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการมัด ต้นมะม่วงกิ่งมะม่วงไว้กับไอ้นี่นะครับ กับไม้ค้ำนะครับ มัดให้แน่นเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการ เอาลงถุงนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเราก็จับดึงนี้ดูนะครับ ก็คือใช้ได้แล้วครับแน่นแล้ว แล้วเราก็รดน้ำนะครับ รดน้ำแล้วก็ ทิ้งไว้ ในที่ร่มลำไรนะครับเราก็รดน้ำทุกวันนะครับ ประมาณ 2 ถึง 3 อาทิตย์นะครับก็สามารถลงปลูกได้นะครับ ก็ไปทำดูนะครับ หรือว่า ใครจะเร่งรากก็เอาเข้าถุงอบนะครับเอาถุงใส่มาคลุมหมดเลยนะครับ ทิ้งไว้ก็ประมาณ25 วันนะครับก็จะเร่งรากออกเร็วเหมือนกันนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับใครคิดว่ามีประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยครับมีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเพิ่มเติมอีกหน่อยนึงครับ อันนี้สูตรของผมนี่ จะออกราก2ที่นะครับคือ ต้นตอนะครับ ต้นตอแล้วก็ กิ่งพันธุ์นะครับที่ มันยื่นลงไปในดินครับก็จะออกรากด้วยนะครับ ได้2ต่อนะครับ โดยทั่วไปเขาจะตัดกันขึ้นมาข้างบนครับตรงนี้จะไม่ออกรากนะครับ นี่ผมไว้ใต้ต้นร่มไม้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ